ไม่เอา ใบ
กล้วย
สุดยอดมาก ฝีมือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกางเกงมันครับ
ไหนพี่ลูกพี่ ว้าว แห้งหมดแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ Chocopie Channel นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมาดูเราทำบ้านนะคะ ไปดูกันเลยค่ะเพราะที่นี่ก็จะเป็นที่ไร่ของเราเองนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ เดินมาเดินมาค่ะ ตรงเนี้ย ดูพื้นที่ของเราตรงนี้ ว้าย อันนี้คือต้นอะไร
อันนี้คือมันสำปะหลัง
อันนี้คือต้นมันสำปะหลังนะคะ เราไม่
ซึ่งมันถูกทิ้งไว้ประมาณ 1,000 ปีที่ผ่านมา
อ๋อ 1,000 ปีแล้วค่ะ ไม่เอาอุปกรณ์ของเรา
อันนี้คืออุปกรณ์ มีอะไรบ้าง
นี่เลย อันดับแรกเลยก็คืออันนี้นะคะ เราจะมา ทำตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะทำให้มันเรียบๆ ดูให้มันสะอาดสะอาด แบบว่าทำให้คนมาอยู่ได้นอนได้ แล้วก็ จะได้ไม่มีแมวมีหมามานอนกับเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เพราะว่าตรงนู้นมันไกลไปนิดนึง อยู่ตรงนี้เราจะได้ไม่ต้อง ตัดต้นข้าวโพดเยอะ เราไม่มีแรงตัดนะคะ
แต่เมื่อกี้ก็ตัดไปแล้ว
<laughs>
ต้องให้ตากล้องช่วย
ตากล้องเป็นได้ทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ค่ะ เราไปเลือกใบตองกันเลยนะคะ เราจะเลือกอันที่มันไม่ค่อยแตกแบบเนี้ย
ใบ
เนี่ย มันจะแตกเดี๋ยวฝนตกแล้วมัน เดี๋ยวฝนมันจะรั่วนะคะ
ใบนี้คือไม่แตกแล้ว
อันนี้คือไม่แตกนะ สุดยอดมาก ฝีมือ นี่ค่ะเสร็จแล้วบ้านของเรานะคะ โอ้ยเรานั่งพักก่อนคือ
นี่
หม้อพันปีของเรานะคะ เราจะทำกินตรงนี้แหละ นี่นะคะ นี่คือ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไร
ตั้งจุ ภาษามงเรียกว่าตั้งจุ
เขาเรียกว่าสังจู
ภาษามงจ้ะ
แล้วภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเตาสามขามั้ง
เราจะจุดไฟตรงนี้แหละ แต่ว่า ก่อนที่เราจะจุด คือวันนี้เราจะทำเมนูยอดฮิตนะคะ เมนูพันปีเหมือนกัน ก็คือยอดฟักทอง ยอดฟักทอง ยอดฟักทอง
ยอดฟักทอง
<laughs> เมนูยอดฟักทองต้มนะคะ เป็นเมนูที่เขากินมาแล้ว 1,000 ปี
ตั้งแต่
ไม่ใช่ เราไปเก็บยอดฟักทองกัน นี่มาตรงนี้
เออ มือเด็ดก็เด็ดไม่ชำนาญ <laughs>
เราก็มาถึงบ้านนะคะ เหนื่อย <laughs> ขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง
เหลือ 10% แจ้งเตือน
ตากล้องกินไหมคะ เอาให้ตากล้องกินหน่อย เดี๋ยวตากล้องเหนื่อย มา เดี๋ยวเราจะเด็ดยอดฟักทองให้ดูนะคะ นี่นะคะวิธีนะคะ เด็ดออกแบบนี้ ให้ใยมันออกให้หมดนะคะ ปึ๊บทิ้งค่ะ อันนี้ นี่ ให้มันออกให้เยอะที่สุดนะคะ เราก็ทิ้งอันนี้ไปเลยเพราะว่าเราไม่กิน บางคนเขากินนะ แต่ว่าเราไม่กิน ทิ้งไปให้หมดเลย เอาสั้นๆประมาณนี้ อุ้ยยุงเยอะเราไม่ได้เอายากันยุงมา เราต้องรีบก่อไฟ เดี๋ยวเราก่อไฟก่อน เราใช้อะไรก่อไฟดีอะ
ไฟแช็ก
เราก่อไฟด้วยอันนี้นะคะ
ไม่ต้องมุ่งเบิ่งฮะ
ใบมงใบไม้นะคะ
เวลา
เราจะทำแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางแบบนี้แต่ว่าก่อนอื่นนะคะเราต้องมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกางเกงมันครับ <laughs> นี่ไฟแช็กเลย แบบนี้แบบ มันจะติดหรือเปล่าอยู่ที่วาสนาของเรา ดับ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 แล้ว เราจะไปเริ่มตรงนี้ จะติดหรือเปล่ารอดูนะคะ
ติดแล้ว ยุงกัด เหม็นกิ้วจังวะ
อุ๊ยติดด้วยติดด้วย อ้าวดับ เอาใหม่เอาใหม่
ควันมันมา ไม่ต้องรับประทานกันแล้วอะ
เอาใหม่นะคะเอาใหม่นะคะ มามามาตื่นเต้นตื่นเต้น
ติดแล้ว
จะได้กินแล้วค่ะวันนี้ เอาแล้วนะครับเริ่มแล้วครับ โอ้ยแสบตา ไม่ได้กินแน่เลยงานเนี้ย
เนี่ย
มันลามไปที่อื่นอย่างเดียวเลยอ่ะ เอาเล่นกับไฟสักหน่อยสิลูกพี่ ว้าวแห้งหมดแล้ว ตายแล้ว ไม่ได้กินแน่เลยอ่ะโอ้ยยุงก็เยอะ เรากลับบ้านดีไหมอ่ะ กลับบ้านดีกว่าเนาะ แบบ ไม่ไหวแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มที่บ้านกินกัน โอ้ย ดูสิ บ้านเราก็อ้ายอ้ายพัง พัง บ้านพัง สงสัยวันนี้เราได้กลับบ้านแน่เลยอ่ะเรากลับบ้านกันเถอะ
อันนี้เอาไว้เดี๋ยวกลับบ้านไปแล้วค่อยทำ
เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกินที่บ้านนะคะ ไปเรากลับบ้านกันเถอะไม่มีอะไรจะกินแหละ
ขณะนี้เวลากี่โมงแล้ว
โอ้
นาฬิกาก็ไม่มี
เดี๋ยว เราต้องเอา ใบตองมาห่อ เอาบ้านเรานี่แหละ มันใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณ
1 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง
แค่ตอนนี้6:07แล้ว
โอ้ย เอาลื้อของกลับบ้านค่ะ กลัวยุงนะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับบ้านนะคะ ส่วนบ้านหลังนี้นะคะ สงสัยว่าเราจะโดนยุงหามแน่เลยถ้าเรานอนที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มผักกินที่บ้านแล้วก็ ไปกินข้าวที่บ้านหิวข้าวแล้ว ไปกันเถอะ